ค่ะ อันนี้ก็ทำสัญญานะคะกับน้องสัญญาไฟแนนซ์คนเดิมนะคะสู้ทุกคันดันทุกเคสค่ะ นัดลูกค้าอยู่ที่ห้างนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์อาหารโลตัสอยุธยาซิตี้พาร์ค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC แฟนเพจจูเรโตโยต้าอยุธยาที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเซลล์จูเรอีกแล้วนะคะ จูเรจะมาสัมภาษณ์นะคะ เห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ คุ้นไหมคะ FC จูเรคะ วันนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันนะคะ ว่าน้องนุ้ยรู้จักกับเซลล์จูเรได้ยังไง แล้วทำไมถึงต้องเลือกจองรถกับเซลล์จูเรนะคะ สวัสดีค่ะ จูเรขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงว่ารู้จักกับจูเรได้ยังไงคะ
อ๋อรู้จักทางเป็นพี่สาวอะค่ะแนะนำมาใช่ค่ะ
พี่สาว พี่นันกับพี่แบงค์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่สองคนนี้เขารู้จักกับจูเลได้ยังไงคะ
อ๋อมาซื้อรถกับพี่จุเลเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้ว
ค่ะ แล้วก็เพิ่งมาจองรถใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมคะพี่แบงค์เพิ่งจองเดือนไหนไปคะ
เดือนที่แล้วนะครับผม
เดือนที่แล้วไปนะรถรุ่นอะไรเอ่ย
รีโว4ประตูครับ
4 ประตู แล้ววันนี้น้องนุ้ยมาจองรถอะไรกับพี่คะ
เป็นยาริสอะค่ะ
ยาริสเนาะ
ใช่
แล้วบอก FC พี่นิดนึงว่าพี่จูเลติดตามงานดีไหมคะ
ติดตามงานดีมากเลยค่ะพี่
อ๋อติดตามงานดีมากเลยใช่ไหมคะแล้วพอเรามาเจอพี่ตัวจริงเสียงจริงรู้สึกประทับใจบ้างไหมเอ่ย
ใช่ ประทับใจค่ะ
ประทับใจเนาะ
ใช่
โอเคแล้วไฟแนนซ์บอกพี่ว่าวันจันทร์รู้ผลนะคะทำสัญญาวันนี้รับจองแล้วทำสัญญาเลยเนาะ
ค่ะ
รู้ผลวันจันทร์นะคะโอเคเดี๋ยวยังไงมาติดตามกันนะคะว่าลูกค้าจุเลนะคะเดี๋ยวจะมารับรถพร้อมกันนะคะผ่านทุกคันแน่นอนค่ะจอง4 ประตูแล้วก็ยาริสนะคะยังไงพี่ก็ขอบคุณ น้องนุ้ยแล้วก็ขอบคุณพี่แบงค์พี่นันมากๆนะคะที่ไว้วางใจให้เซลล์จูเลดูแลแล้วก็ครอบครัวนี้นะคะซื้อรถกับจูเลทั้งหมด3คันแล้วนะคะยังไงฝากติดตามจูเรโตโยต้าอยุธยาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ